ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ภูผายนขอเรียนข้อมูลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกรุณาทราบโดยมีหัวข้อการบรรยายสรุปรายละเอียดตามจอภาพประวัติความเป็นมา อุทยานแห่งชาติภูผายนเป็นพื้นที่อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่มีปัญหาวิกฤตทางด้านสภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีกระบวนการบุกรุกและลักลอบตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่เป็นจำนวนมากจึงทำให้พื้นที่ป่าไม้ลดลงอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและความสมดุลของสภาพแวดล้อมกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหารวมทั้งได้ร่วมประชุมหารือกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหากับหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พบว่ามีปัญหาในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจึงได้พิจารณาจัดตั้งศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ภูผายนขึ้นเพื่อขับเคลื่อนงานตามแผนแม่บทร่วมกับจังหวัดในพื้นที่รับผิดชอบต่อไปศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ภูผายนมีที่ตั้งณอาคารภายในอุทยานแห่งชาติภูผายนบ้านห้วยหวดตำบลจันเพชรอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครมียอดกำลังพลปฏิบัติงานจำนวนหกนายโดยมีพันเอกรัชกฤษแดงไทยสงฆ์รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่สามเป็นหัวหน้าศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการโดยมีพื้นที่รับผิดชอบเป็นพื้นที่ในตำบลของเขตการปกครองสามจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารรวมหกอำเภอสิบเจ็ดตำบลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดหมู่บ้านครอบคลุมพื้นที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ไร่สรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้วงหนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันหน่วยได้ปฏิบัติงานตามแนวทางการดำเนินการทั้งแปดด้านของแผนการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงในพื้นที่ในเขตกองทัพภาคที่สองมีการปฏิบัติที่ผ่านมารวมทั้งสิ้นจำนวนแปดสิบหกครั้งรายละเอียดตามจอภาพแนวทางการดำเนินการที่หนึ่งการกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่เป้าหมายที่จังหวัดประกาศจำนวนสามครั้งที่สำคัญคือร่วมให้การต้อนรับผู้ตรวจการกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบเขตตรวจราชการที่สิบเอ็ดกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสองจังหวัดมุกดาหารนครพนมและสกลนครเดินทางมาตรวจเยี่ยมวิสาหกิจชุมชนเกษตรสุขใจสมุนไพรไทยเต่างอยตามนโยบายของรัฐบาลณบ้านโพนปลาโหนตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครแนวทางการดำเนินการที่สองการกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่เป้าหมายโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่จำนวนสิบสองครั้งที่สำคัญคือได้เข้าพบปะและประสานการปฏิบัติงานกับส่วนราชการในพื้นที่รับผิดชอบสามจังหวัดจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมจังหวัดมุกดาหารจำนวนสิบเอ็ดครั้งร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จัดตั้งจุดตรวจจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จุดตรวจจุดบริการประชาชนด้านหน้าโรงเรียนเต่างอยพิทยาคมตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในห้วงเทศกาลปีใหม่ สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางการดำเนินการที่ สาม การพัฒนาศักยภาพและภูมิคุ้มกันของคนและชุมชนในพื้นที่เป้าหมายจำนวน ยี่สิบหก ครั้ง มีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานเนื่องในโอกาสสำคัญต่างๆจำนวน สาม ครั้ง อาทิเช่น กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของไทย วันปิยมหาราชณวัดดอยธรรมเจดีย์ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร และกิจกรรมจิตอาสาซ่อมแซมฝายชะลอน้ำณฝายชะลอน้ำ บ้านโคกศรีสุพรรณ ตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร ร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทราชณวัดสิริมังคละหมู่ที่หนึ่งตำบลเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตกับอำเภอเต่างอย เพื่อรับบริจาคโลหิตให้ผู้ป่วยที่ขาดแคลนเลือดณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เข้าพบปะประชาชนในพื้นที่เพื่อสอบถามความเป็นอยู่ รวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน หก ครั้ง ร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวเพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สี่ ครั้ง ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนจัดกิจกรรมเข้าค่ายพร้อมศึกษาเส้นทางธรรมชาติให้กับโรงเรียนณอุทยานแห่งชาติภูผายนจำนวน ห้า โรงเรียนมีนักเรียนเข้าร่วมจำนวน หกร้อยสามสิบ คน ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนฝึกซ้อมการช่วยเหลือฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ และการใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ Automatic External Defibrillator จำนวน สอง ครั้งกำลังพลได้ให้การช่วยเหลือประชาชนประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนบริเวณพื้นที่ถนนบ้านจันเพนไปยังบ้านห้วยหวดตำบลจันเพนอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครแนวทางการดำเนินการที่ ห้า การเสริมสร้างฐานความมั่นคงของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อความสมดุลมั่นคงจำนวน สามสิบเอ็ด ครั้งมีการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนลาดตระเวนและตรวจพื้นที่ป่าจำนวน สิบเก้า ครั้งผลการปฏิบัติสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาจำนวน สิบ รายของกลางรายละเอียดตามจอภาพโดยมีการจับกลุ่มที่สำคัญคือร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนหน่วยป้องกันรักษาป่านครพนมที่สองกุรุคูอำเภอนาแก่และสถานีตำรวจภูธรหนองบ่อร่วมตรวจยึดไม้ยางใหญ่รถกึ่งพ่วงหนึ่งคันรถเฮียเครนหนึ่งคันรถไถนาเดินตามพร้อมพ่วงหนึ่งคันเลื่อยโซ่ยนต์สองเครื่องพร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาหกคนณบ้านหนองบ่อตำบลหนองบ่ออำเภอนาแกจังหวัดสกลนครและได้ส่งให้สถานีตำรวจดำเนินคดีต่อไปร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนสำรวจแปลงที่ดินทำกินของประชาชนในพื้นที่ว่าทำการบุกรุกป่าเพิ่มเติมเพื่อทำกินหรือไม่จำนวนห้าครั้งผลการปฏิบัติไม่พบการกระทำผิดแต่อย่างใดร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนดับไฟป่าในพื้นที่รับผิดชอบจำนวนหกครั้งร่วมให้การต้อนรับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบอุดรธานีพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของอุทยานแห่งชาติภูผายนพร้อมทั้งร่วมประชุมหารือการขอออกโฉนดที่ดินของวัดดอยธรรมเจดีย์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูผายนเพื่อทราบปัญหาที่เกิดขึ้นและหาข้อตกลงในการแก้ไขปัญหาณวัดดอยธรรมเจดีย์ตำบลโคกศรีสุพรรณอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครแนวทางการดำเนินการที่เจ็ดการขับเคลื่อนแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนมีการปฏิบัติจำนวนห้าครั้งที่สำคัญคือร่วมกิจกรรมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการฟอกการมัดหมี่และย้อมสีเคมีสีธรรมชาติกิจกรรมเสริมสร้างทักษะฝีมือพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่ราบสูงอย่างยั่งยืนณโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านสารแว แนวทางการดำเนินการที่ แปด การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการมีการปฏิบัติจำนวน เก้า ครั้งที่สำคัญคือ ร่วมประชุมติดตามผลการลาดตระเวนตามโครงการสมาพาโทนประจำเดือนณศาลาอเนกประสงค์อุทยานแห่งชาติภูผายนตำบลจันเพ็ญอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร แผนการพัฒนาพื้นที่เพื่อเสริมความมั่นคงพื้นที่ชายแดนณโรงแรมนนทบุรีพาเลซอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ร่วมสัมภาษณ์ข้อมูลในการถ่ายทำสารคดีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และงานการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่และปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ณอุทยานแห่งชาติภูผายนตำบลจันเพ็ญอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร การขับเคลื่อนแผนงานโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง สาม จังหวัด หน่วยได้เข้าติดตามการดำเนินการแผนงานโครงการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่เป้าหมายตามแผนแม่บทจำนวน แปด โครงการรวมงบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบห้า บาท ปัจจุบันมีโครงการได้รับอนุมัติงบประมาณแล้วจำนวน สี่ โครงการ และได้ติดตามจำนวน แปด โครงการรายละเอียดตามภาพฉายการปฏิบัติงานในห้วงต่อไป ติดตามความคืบหน้าของแผนงานโครงการตามแผนแม่บทที่บรรจุในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลาดตระเวนพื้นที่ในอุทยานแห่งชาติ ตามมาตรฐานระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพโครงการสมาพาโทน อบรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายนให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ จัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดร่วมกับอุทยานแห่งชาติภูผายน และเจ้าหน้าที่ปกครอง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่รับผิดชอบ ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์อำนวยการประสานงานโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคงเฉพาะพื้นที่ภูผายนยังคงมุ่งเน้นให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติภารกิจให้สอดคล้องกับศักยภาพของท้องถิ่นและปัญหาของประชาชนในพื้นที่อย่างแท้จริง สมดังคติพจน์ที่ว่าคนรักภูผายนหัวใจคือประชาชน